ที่ประชุมอำเภอคณะกรรมการประชุม 3-4 รอบนะครับตั้งแต่ปี 62 52 62 แล้วก็ส่งหนังสือไปเมื่อเข้ากรมไปเมื่อ14 กุมภาพันธ์ 66 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ตามเรื่องนี้อยู่ครับท่านก็ไม่คืบหน้าไปไหนเลยฮะ เราก็อยากให้เพิกถอนป่าตรงเนี้ยที่มีราษฎรทำกินอยู่นะให้ชาวบ้านซะ ครับปัจจุบันนั้นก็ไม่มีพื้นที่จะเป็น
ป่า
สภาพป่าอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
พี่ติ้นอธิบายให้ท่านฟังค่ะ
แล้วส่วนแปลงใหญ่นะพันไร่ก็เป็นโฉนดหมดแล้วครับท่านไม่มีชาวบ้านเลยนะครับแปลงใหญ่นะก็เป็นพิกัดเดียวกันเป็นระวางเดียวกันครับ
นำเรียนท่านครับ
นำเรียนท่านนะ
ตรงนี้
ทีนี้
เดิมเป็นป่าไม้ถาวรป่าหมายเลข 4ลุ่มน้ำวังทอง เสร็จแล้วปีเมื่อปี 09 ประกาศเป็นป่าหมายเลข 4ลุ่มน้ำวังทอง เสร็จแล้วปี 34 มีมติเปลี่ยนแปลงเฉพาะแห่ง จำแนกพื้นที่ที่เป็นป่าไม้ถาวรนอกเขตป่าสงวน มีมติออกมาเป็น2ประการคือประการที่1จำแนกเป็นที่ทำกินของราษฎรก็คือสีม่วง ประการที่2จำแนกให้เป็นป่าชุมชน โดยให้กรมที่ดินไปดำเนินการสงวนตาม มาตรา 20 ครับออกนสรเสร็จแล้วก็ไม่มีการดำเนินการ
ออกนสร
ยังไม่มีการดำเนินการประกาศนสร และพื้นที่ที่มีมติเมื่อปี 34 เนี่ยราษฎรก็อ้างว่ามีการทำกิน